ช่วงล่างเดิมๆเติม Z-Link อีกหนึ่งคันสำหรับ Ford Ranger คันนี้ครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Ford Ranger นะครับโฉม T6 รุ่น Wildtrak ข้างนอกเดิมๆหมดเลยครับ วันนี้ลูกค้ามาเติม Z-Link จาก S.T.B Power เป็นรุ่นบูทยางครับ สีดำแบบเชื่อมเสื้อเพลานี่นะครับเป็นช่วงล่างเดิมๆของลูกค้าเห็นไหมฮะเดิมเดิมทุกอย่างโช้คเดิมล้อเดิมยางเดิม แต่ยางน่าจะเปลี่ยนแล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้สเปคหวือหวาอะไรก็สเปคประมาณเดิมครับ ใช้งานปกติทั่วไปเหมือนเดิม แต่วันนี้ลูกค้าบอกอยากได้ความนิ่งมากขึ้น ขับขี่ดีขึ้น เข้าโค้งดีขึ้น มั่นใจมากขึ้น ก็เลยเลือกมาติดตั้งตัว Z-Link ครับ ที่คุยกันผมบอกว่าถ้าช่วงล่างเดิม อยากได้ความกระชับมากขึ้น มั่นใจมากขึ้น ผมบอกถ้างั้นติดตั้งตัว Z-Link เป็นรุ่นบูทยางพอครับ ลูกค้าเลยโอเค ตามนั้นเลือกติดตั้งเป็นรุ่นบูทยางสีดำแบบเชื่อม เสร็จแล้วออกมาหน้าตาแบบนี้เลย รถก็สีดำช่วงล่างก็ดำ Z-Link ก็ดำดำทั้งคันจริง ๆ ครับ อันนี้เรียกว่าของดำได้เลยนะ เสร็จแล้วก็เอาลงครับ สิ่งหนึ่งนะครับเมื่อได้หลังจากติดตั้งตัว Z-Link ไปนะครับ โค้งเข้าดีมาก การโยกซ้ายโยกขวาดีมาก ลูดโหยอยากบอกว่านิ่งมากเลยครับ ใครอยากนิ่งมา Z-Link จาก S.T.B Power เลยครับ